สวัสดีครับค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีใช้แว่นตาโปรเกรสซีฟอย่างถูกต้อง โดยเฉพาะวิธีมองให้ชัดทุกระยะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใช้ใหม่ๆ นะครับค่ะแว่นโปรเกรสซีฟจะรวมค่าสายตาหลายระยะไว้ในเลนส์เดียว ทั้งระยะไกลระยะกลาง และระยะใกล้ โดยส่วนบนของเลนส์ใช้มองไกลกลางกลางไว้สำหรับมองคอมพิวเตอร์ส่วนล่างสุดไว้สำหรับอ่านหนังสือสิ่งสำคัญคือ ต้องเรียนรู้ว่าจะหามุมไหนในการมองให้เหมาะกับกิจกรรมแต่ละอย่างถ้าคุณต้องการมองไกล เช่นขับรถ หรือดูทีวี ให้เงยหน้าเล็กน้อย ใช้บริเวณบนของเลนส์ถ้าคุณทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ ให้ระดับสายตาอยู่ตรงกลางเลนส์และถ้าคุณจะอ่านหนังสือ ก้มหน้าลงเล็กน้อยแล้วใช้ส่วนล่างของเลนส์อย่าหมุนลูกตาเพียงอย่างเดียวให้ หันหน้าตาม ไปด้วยเพื่อให้ได้ภาพที่คมชัดที่สุด ในช่วงแรกอาจรู้สึกเวียนหัวหรือเบลอบ้าง แต่ไม่ต้องกังวลร่างกายจะปรับตัวได้ในไม่กี่วันหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแว่น ไปมาค่อยๆ ฝึกใช้งานในบ้านก่อนออกไปข้างนอกฝึกมองขึ้นลงซ้ายขวาช้าๆ เพื่อให้สมองเรียนรู้เส้นทางสายตาในเลนส์ถ้ามีอาการเวียนหัวรุนแรง ให้กลับไปปรึกษาร้านแว่นทันทีอย่าลืมนัดเช็คสายตาอย่างน้อยปีละครั้ง และถ้าเลนส์มีรอยขีดข่วนหรือไม่ชัดแล้ว ควรเปลี่ยนเลนส์ใหม่ การใช้แว่นโปรเกรสซีฟให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดต้องอาศัยการฝึกฝน และความเข้าใจครับขอบคุณที่รับชมหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้คุณใช้งานแว่นโปรเกรสซีฟได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะ ครับ